ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมจอห์น MotoRival ได้เคยนำเสนอข้อมูลกับเพื่อนๆไปว่ารถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล 500 ซีรีส์ของทาง Honda กำลังจะได้รับการปรับโฉมใหม่อีกครั้งสำหรับการวางจำหน่ายต่อไปในปี 2022 ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาว่าแล้วราคาของมันจะเพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่กัน แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ข้อมูลตรงนั้นยังไงก็ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ส่วนสิ่งแรกสุดที่เราจะต้องนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลราคาของตัวรถ Honda 500 Series รุ่นปี 2022 ก็คือข้อมูลทิศทางการปรับโฉมของมันที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่า Honda 500 Series ทั้ง 3 รุ่นจะต้องได้รับการปรับปรุงแล้วก็ปรับโฉมในส่วนของชุดแฟริงใหม่แน่นอน เพราะรถทุกคันล้วนมีมิติตัวรถที่เปลี่ยนไปจากเดิมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Honda CBR 500R แล้วก็ Honda CB500X ที่มีมิติตัวรถกว้างขึ้นกว่าเดิมคันละ 5 มิลลิเมตร ส่วน CB500F กลับมีมิติตัวรถที่กว้างขึ้นมากกว่าเพื่อนๆไปอีกนิดนะครับ นั่นก็คือกว้างขึ้นกว่าเดิม 10 มิลลิเมตร ซึ่งในเบื้องต้นส่วนหนึ่งก็คาดว่าจะมาจากตัว Handlebar ที่ทาง Honda อาจจะปรับใหม่ให้มันมีความกว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อที่ผู้ขี่จะได้สามารถควบคุมตัวรถได้อย่างคล่องตัวมากกว่าเดิม และแม้ในส่วนน้ำหนักตัวรถของตัว Honda CBR 500R แล้วก็ Honda CB500F รุ่นปี 2022 จะยังมีตัวเลขเท่าเดิมกับตัวรถรุ่นปี 2019 ถึง 2021 ทว่าน้ำหนักตัวรถของ Honda CB500X รุ่นปี 2022 นั้นกลับมีน้ำหนักตัวรวมของเหลวมากกว่าเดิมถึง 2 กิโลกรัม ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากว่าอาจจะมาจากขนาดความจุถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นเป็น 17.7 ลิตร ทั้งนี้ก็เพื่อที่ผู้ขี่จะได้สามารถเดินทางไปกับมันในระยะทางที่ไกลมากขึ้นต่อปริมาณน้ำมันเต็มถัง และที่เป็นประเด็นซึ่งน่าสนใจที่สุดในการอัปเกรด หรือว่าปรับโฉมของ Honda 500 Series รุ่นปี 2022 ก็คือการที่ทาง Honda จะมีการปรับปรุงระบบเบรกทางด้านหน้าของมันใหม่ โดยเปลี่ยนจากแบบดิสเดี่ยวเป็นแบบดิสคู่ ซึ่งแม้ในข้อมูลจะไม่ได้มีการระบุว่าตัวปั๊มเบรกคู่หน้าที่ว่าจะมีการเปลี่ยนไปจากแบบ floating mount 2 pot ให้เป็นแบบ radial mount 4 pot เลยหรือไม่ แต่แค่เพียงการเปลี่ยนมาใช้ดิสเบรกแบบคู่ แค่นี้ก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจสาวกหลายๆ คนกันมากพอแล้ว ทีนี้ในส่วนของการวิเคราะห์ราคา หากอิงจากข้อมูลในการปรับโฉมต่างๆ ที่เราได้ไล่เรียงไปก่อนหน้านี้ ในส่วนของการปรับปรุงมิติตัวรถหรือว่าปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนแฟริงต่างๆ โดยปกติแล้วหากรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใดรุ่นหนึ่ง มีการปรับโฉมแค่เพียงในจุดนี้ โดยที่ไม่ได้มีการปรับปรุงสเปค หรือว่ารายละเอียดชิ้นส่วนอื่นๆใดๆเลยของตัวรถ ราคาของมันก็มักจะถูกปรับเพิ่มขึ้นอีกราวๆ 1,000 ถึง 2,000 บาทก็เท่านั้น แต่ในเมื่อ Honda 500 Series รุ่นปี 2022 จะต้องได้รับการปรับปรุงในส่วนของระบบเบรกหน้าใหม่จากแบบดิสเดี่ยวเป็นแบบดิสคู่ ดังนั้นด้วยต้นทุนชิ้นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาถึง 2 เท่า การบวกราคารถจึงน่าจะเพิ่มขึ้นจากการปรับปรุงในส่วนของแฟริงไปอีกราวๆ 2-3,000 บาท อย่างไรก็ดีครับ ด้วยความที่ Honda CB 500F แล้วก็ Honda CBR 500R ที่คาดว่าจะมีแค่เพียงชุดแฟริงแล้วก็ระบบเบรกด้านหน้าใหม่ ไม่นับ handlebar ที่กว้างขึ้น แต่มันก็ยังคงเป็นของใหม่ที่แทนของเดิมอยู่ดี ดังนั้น Honda CB500F รุ่นปี 2022 จึงน่าจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันนั่นก็คือ 214,900 บาท ไปอยู่ที่ราวๆ 210,000 กับอีก 8,000 บาท ส่วนในฝั่ง Honda CBR 500R รุ่นปี 2022 ก็น่าจะถูกปรับราคาขึ้นจากโฉมปัจจุบันที่สนนราคา 219,800 บาท เป็นราวๆ 220,000 กับอีก 3,000 บาท ส่วน Honda CB500X รุ่นปี 2022 ที่น่าจะยังคงเป็นโมเดลเดียวใน Honda 500 Series ที่ได้รับการปรับปรุงชิ้นส่วนยิบย่อยมากกว่าใครเพื่อนอีกเช่นเคย อย่างเช่นถังน้ำมันที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีขนาดความจุใหญ่ขึ้น ก็น่าจะต้องถูกบวกราคาเพิ่มขึ้นมากกว่าชาวบ้านอีกเหมือนเดิม นั่นก็คือถูกปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกราวๆ 4-5,000 บาท จนอาจจะขยับจากตัวเลขราคาโฉมปัจจุบันนั่นก็คือ 224,900 บาท ไปแตะหลักราวๆ 230,000 บาทพอดีเลยก็ได้ และแน่นอนว่าข้อมูลในส่วนของราคาวางจำหน่ายต่างๆ ก็ยังเป็นแค่เพียงข้อมูลที่เราวิเคราะห์ขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้เป็นข้อมูลแบบ Official หรือว่าข้อมูลภายในจากบริษัทที่เราได้รับมา ดังนั้นมันจึงอาจจะมีความคลาดเคลื่อนก็ได้ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในอนาคต หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่าราคาของตัว Honda 500 Series รุ่นปี 2022 ทั้ง 3 รุ่นจะมีการปรับขึ้นไปในทิศทางใด จะมากหรือว่าจะน้อยกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปกด following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์ Honda 500 Series รุ่นปี 2022 ดังกล่าว ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ